สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็สิเห็นมิวกี้ โตมอมแมมเลยพี่น้อง อ้าว คือบ่กินแล้วลูก กินแก้วมังกร กับโบติพี่น้องเอ้ยผลไม้อย่างเดียวที่มิวกี้กินคือแก้วมังกร แต่ก็แล้วแต่บางเถื่อนะ บางเถื่อก็บ่กินนะ อยากไปใช้ลูก ไปใช้นะ อ้าว ไปใช้เขาก็ออกมากินนี่ เขาก็พาออกมาแต่ห้องแอร์ เข้าห้องแอร์บางเฮิง ไปไว้ ทิมให้ใกล้ทิมให้ใกล้เออเออทิมให้ใกล้ให้เด็กไก่มากินนะไหม มันส้มเพิ่นกินไปน้ำกะเหี่ยไปน้ำเลยมันติดเปนี่นะ เอิ้นเอิ้นมันปัดนี่เอาให้มันยุบให้มัน แก้วมังกรนี่กะบัดกินบัดบกินพี่น้องแต่รอบนี้กิน เปรี้ยวโคตรเปรี้ยวเลย บางเถื่อหวานก็บ่กิน แต่หมากไม้แนวอื่นหวานส่ำใดก็บ่กิน เฮ้ย เฮ้ย ไก่มันก็ญาติกันกิน มันส้มเมื่อกี้กิน แต่เพิ่นก็ยังกินได้รอบนี้มันส้ม กินมื้อละลูกหั่นบ่ได้เบิดลูกหนึ่งดอกก็ทิ่มไปน้ำหั่นแหละ โอ้ลืมเอาผ้าอ้อมมาเสร็จปากเบิ่งแม่ไปเอาผ้ามาเสร็จปากให้ก่อน เบิ่งลูกแม่เสร็จปากให้ระวังล้มสิคันจ้อง เต็มเบิดมือไม้เต็มเบิดแข้งขาเสื้อผ้ามิดมัน อืมเอิ้นพ่อก็เกาะ อยากเข้าเปิดเถิดในลูกเข้านี่ ลูกอยากเข้าคอกรถนี่ มันหลอกอยู่เพิ่นอยากเข้าอยากเข้าไปหาลิ้น หืม เสื้อผ้าเต็มก็ยามัน เต็มอยู่หั่นแหละน้องมิวกี้ อยากเข้าไปหาลิ้นคอกรถบ่ลูก อืม อืมเดี๋ยวถ่าก็เกาะเปิดเด้ก็เกาะมาเปิดก็เกาะเปิดเถิดก็เกาะสิ เอิ้นพ่อ อยากเว้าเพาะเพาะเว้าบ่ออกก็เลยเว่าออกแต่เกาะเกาะ
เพื่อมันสิละลาย
ฮะ
แต่โอนี่นะ
มันยังใส่โอ
แต่โอ
ให้อยากไปอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
ยังเต็มเสือนะลูก
มังแก้วมังกร
ที่ไรอยากเห็นไง
อยากเข้า
หอมเลยหอมเลย
จังหน่อยก็ให้อยากไปน้ำพ่อ ให้หอมอ่ะบ่ได้หอมนะเพิ่นเดี๋ยวนี้
เอาหอมหอมพ่อไปเลย
มีแต่เอาแก้มให้ให้หมู่หอมเพิ่นบ่หอมหมู่
หอมหอม ว่าให้ล่ะหอมอ่ะหอมหอม
แต่เก่าหอมเอาหอมเอาเดี๋ยวนี้รถมีแต่เงี่ยงแก้มมาให้หอมเพิ่นบ่ยอมหอมหมู่
อ่ะหอมหอมหอมพ่อเลย หอมนี่
<laughs> เพิ่นปวดท้องถ่ายเด้พาเขาไปลิ้นของแอร์เฮิงเติบ แล่นลี่หันลิ้นอีกเลยพาออกมา แต่ก็ใส่เพิร์ดให้เวลาเข้าข้างในก็ใส่เพิร์ดให้แหละ ใส่แพมเพิร์ดให้ แล้วออกมามันสิกระทอด ฉันละขี้เหี่ยวใส่ห้อง ให้อยากไปน้ำแน่พอไปข้างนอกแล้วมัน ไปไกลซะด้วยค่ะแต่ว่าเพลแล้วก็ยังไม่ได้ไปพี่น้อง ผู้ไป ตามหาญาติให้กับเจ้าอยู่แขวงขมวนผู้ไกลผู้ไกล
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ยผัวเจ้าสิฮอดจะมาค่ำมืดพู้นแล้วมัน รถจักรทิลี่ทิลี่ ร้อยไปโลผู้ใด บ่ได้ธรรมดาเลย เวลาสิบเอ็ดโมง ยังบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเลยเอามอไซค์แล้วไป ใส่งานหนักขนาดนะมอไซค์นี่ ก็อย่าพี่น้องเอ้ย ลุยลุยมอไซค์อยู่คันเดียวไปคู่มือคู่มือนะ แล่นขนาดเลยรถจักรคัน ซื้อตอนละหกหมื่นเดี๋ยวนี้บ่ฮู้เท่าไหร่อันนี้เนาะ ซื้อตอนสองพันสามอ่ะพี่น้อง มันหาเงินเมืองไทยสองคนเท่าไหร่บัดนี้ก็โอ้ย จักยามใดปีได้แล้วน้องมิวกี้ ลูกสาวแล้วสิให้ออกไปนำอีกแล้วนี่ จนเห็นพ่อเตรียมตัวสิไปแล้วฮู้จักแต่ได้หยั่วไปใส่กระบ่ไปเด้อพี่น้องเอ้ยออกมาแต่เฮือนตัวเอง ตะบิดให้อยากเข้าไปลิ้นน้ำพลอยใสพาเขาไปแล้วก็ พลอยใสญาติของเพิ่นลิ้นญาติแล้วก็ยุ้มผมเพิ่นคบเพิ่นอยากคบเพิ่นหั้นนะ ให้แอกแอกก็เลยพาปบออกมาอีก มันผัดอยากเข้าไปลิ้นเช้านี่ หัดเข้าไปลิ้นแล้วก็ยุ้มกัน ตีกัน เลยพาเขาเฮือนตัวเอง เฮือนตัวเองมีก็บ่อยากเข้าเอ้ยคนอันนี้เนาะ เข้าไปกันลิ้นนำกันนี่ดีใครล่ะบ่ เข้าไปแล้วผมเพิ่นโปดออกแต่ละเทือน ยังกี้เนาะ โดนพอใช้ยุ่มผม เป็นผู้หนึ่งจับคองแล้วก็อยากได้นำกันได้พี่น้อง ชาติว่าเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยปีเสืออยู่นำกันบ่ได้ได้บ่ได้ถึกเดียวได้ ปะ ออกมาไหมลูก รถถีบอันนี้มันเพแล้วปั่นบ่ได้ละ จอดทิมเทเลอร์อยู่ เมื่อกี้สนใจขนาดสนใจรถถีบน้อย นะเฮือนมีก็ยังสนใจตัวใหม่อยู่เลย เอ้ยเด็กน้อยนี่เนาะ แขวแหลมในเมื่อกี้มิในแกมังกรติดกันเตอ
แขวมาเลยเนี่ย แขวมา
แขวแหลมแห้งอลีรอเขาเพิ่น
นี่นะเขาเป็นแขวมีเขี้ยว
หัวหัวหัวเราะหัวเราะ แขวบางแงแหลมมาลีรอของคนอื่นยังบ่แหลมมันเพิ่น
ยิงแค่ยิงแค่ยิงแค่ อืม
นี่รอพี่น้อง
แค่มา
แขวเต็มปากแขวโคกก็ออกแล้ว เลือดแต่แขวโคกแขวเล่มใหญ่สุดพันกรัมนั่นนะเลือแต่
แค่มาได้ไหนแค่มา
เลือแต่ข้างละเล่มนั่นแหละทางในสุด
อย่างมายิงแค่ยิงแค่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 
เล่มเดียวทางในสุดเลยยังบ่ป่งก็หันป่งเบิดละ นอนกลางคืนสิได้นอนดีบ่ปบหันปบนี่ปบมิวกี้มิวกี้นอนขวางแล้วก็ปบลงไปนอนหลุมบ้าง แม่ปบลงไปนอนอยู่สนมั่ง นอนขวางเด้นอนขวางไปหอมเบิด รับแล้วนะเห็นรับแล้วนะ
หืม
ปกติมันแหน่แต่ละมือเฮ้ย ผู้ซี่ให้ค่อย พาไปผู้เธอขึ้นรถอันนี้เนี่ยอยากให้ค่อยเข็นออกทางผู้เข็นออกทางผัดเข็นบ่ได้ตอนแรงคำว่าพื้นคำๆมันบ่แดดกับบักด้า เวลา ผู้เจ้าออกนอกแล้วมันก็สิออกนะมันก็แล่นไปแล่นมารถกายมามันก็ไล่รถกับเจ้าเด้ก็เลยบ่อยากพามันออก ลูกสาวก็ยังออกไปเลาะตามทางตอนแรงค่ำๆออกไปผัดบ่ได้มาไปหาไล่รถเขา ถ้ามันออกเองมันยังว่าเขาเดียวมันก็เข้ามาถ้าผู้เจ้าอยู่นอกมันก็เลาะไปเลาะมาตามทางค่ะ อุกอ่างนำมาบักดามันไปใช่แล้ววะ เรือแต่อีดีนี่ อืมมักไปหาไล่รถพี่น้องถ้ากระเจ้าจอดแล้วมันก็บ่ครบดอกแต่ว่า บางคนเขาตกใจเขาเร่งรถไว้ยันแบบว่ารถล่มรถอิหยังขึ้นมาแล้วก็ได้เป็นโทษเป็นอิหยังกับเจ้าเนาะ แต่ถ้าจอดจอดแล้วก็ไล่มันมันก็ย่าดอกถ้าแล่นช้าๆมันก็บ่ปานใด ยิ่งแล่นไวมันยิ่งไล่ไวมาแบบคนเฮาสิฮู้เนาะแบบย่านได้ข่อยก็ยังย่าน ว่าขนาดแบบย่างกายไปมามันย่างแต่มันแบบย่างมาใกล้หน่อยหนึ่งก็ยังย่านเลยนะ อันนี้โหดอะลีบักดานั่นไล่ ใส่ใส่เอาแม่ลูกเกิบหมุดยังดินสิครบหมุดยังดินหลายๆซบใส่ซบใส่อะ เอาไว้ไว้ มิวกี้เดี๋ยวนี้มันอยากถอดเกิบ สิฮอดวันเกิดมิวกี้เลยเด้นี่ อีกสามมื้อวันที่ห้าพฤษภาก็หาถอดออกเลยเด้ค่ะ ก็วันเกิดแล้วนี่ เอ้ยคนสี่สองปีเลยอีกสามมื้อก็สองปียังเว้ายังบ่ค่อยเป็นอยู่ ยังหัดเว้างูปลาปลาอยู่ หาเด็กโอ้ยสิให้อยากไปนำมันเนาะมันพอไว้ใส่ออกมานะ เจ้ากับบริพามันขี่รถจักรเลาะแต่หึงเลยตอนแรงก็บอกกับบ่า อยากขึ้นรถ พ่อผัดมาค่ำถ้ามาบ่ค่ำปันใดยังว่า แรงๆมันบ่ค่อยแดดแล้วก็พาขึ้นรถเลาะกลางบ้านมื้อละ เถื่อละได้ก็มีแห้งดอกพี่น้องบ่ได้ขึ้นหลายมื้อเลยก็บ่ติมันก็จะขึ้นในนางน้อย เห็นบัดนี้ก็ให้อยากไปนำเล่น มันแดดแห้งอลิพาไปใส่บ่ได้ดอก ช่วงนี้นะ เอาไปนำบ่ได้ดอกว่าพื้นไปใกล้ๆตลาดก็ได้ แดดแล้วเพิ่นก็บ่อยู่นะ
ใช่ไหม
พามิวกี้ไปหาลี่ก่อนอย่าพามาจ้ะเฮ้ยมันสิเห็นมันหู้ได้ว่าเขาสิไปข้างนอกป้าป้าลูกป้าคนที่สองปียังมาฮอดวันที่ห้าเนี่ยสองปียังบ่ได้สอนเป่าเค้กเป่าคากเป่าเค้กบ่เป็นดอกในสองปีก็ได้ป้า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 มาไว้แม่อุ้มป้าเขามาหาขนมเสื้อผ้าวิกกี้ก็จะพูดตู้เย็นว่างเปล่ามากมึงนี่น้ำแข็งลายแล้วบ่ได้ละลายมันตู้เย็นว่างเปล่ามีแต่น้ำเปล่าพี่น้องนี่ได้ลูกขนมมันนี่ล่ะกินบ่นี่กินบ่หยั่วมาให้พ่อเพิ่นไปวิทย์จังพาออกอ้าวนี่แม่ลูกเอาแม่ขนมบ่อยากวะอะไรอยากกินไข่เอ้าไข่บ่ได้อุ่นซ้ำไข่ทรงเครื่องไข่ทรงเครื่องหน่วยหนึ่งเอาเอาแบ่งไว้ยันว่าเพิ่นบัดเพิ่นบ่มีแนวกินนะพอได้ป้อนเพิ่นนี่ก็ขนมขนมอีหยังก็คล้ายๆขนมสั้นนะขนมเปียกปูนนั่นแหละพี่น้องแต่บ่เว้นขนมสั้นอ่าบีบลิ้นมาแม่แกะให้มาเอ้าเอาตู้เย็นก็เป็นบัดนี้แม่แกะให้เด้อเอ้ยอาบน้ำไปแล้วรอบหนึ่งทรายแล้วบ่ได้อาบแล้วพี่น้องในแก้วมังกรติดกับยามันพูดแหละตอนแรงๆสี่โมงจังอาบให้อีกทีหนึ่งพวมซีอยู่ในห้องบ่บ่ได้มาวน
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
บัดนี้รถติแต่บ่แนมเห็นแล่นมาเลยมิวกี้เอ้
หน้าหน้าหน้าทอกมันถึก
ย ยาคันขายโอ้ยบ่วิดได้อาบน้ำใหม่เลยแหละเดี๋ยวฮดเปิดน้ำฉีดฮดใส่กระตูให้อยู่แล้วแหละเพิ่นยังบ่นอนก่อนสินอน <laughs> พาออกมาแต่ในเฮือนละบัดเห็นพ่อใหญ่กำลังสิบดหำตอนสีเข่าน่ะเพิ่นอยู่ในห้องอยู่รอดไปตอนสีมิวกี้บ่ได้มากวนวันนี้เรามาเห็นพอดีเราได้มากวนนึกเก่ามาใส่เกิบก่อนไหมใส่เกิบก่อนลูกเห็นบ่น้ำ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 ยังน้อยหนึ่งฮะน้องอันนี้เลิกเลิกได้แล้วก็ยังบกจนสี่บกเวิดในนาค่ะเป็นขี้ตมหมดแล้วในนานะสีแห้งหมดแล้วโอ้น้ำน้ำลูกเออน้ำมักแท้ๆเวลาเห็นพ่อใหญ่สีขาววนหำนี่ยังมาส่อมากวนทำอุ้มนี้ก็แล่นมาอุ้มนี้ก็แล่นมาหนะพี่น้องเอ้ยยังว่าตอนสีน่ะรอดไปแล้วบัดบ่รอดมารอดตอนบดหำนี่ไปลิ้นหำคันคายฮะเห็นบ่ฮะมันก็อยากซอยอีกได้เห็นพ่อใหญ่เอาไม้แง่แง่หำมันลงก็อยากแง่คืออีก เออเด้ อยากได้ไหมคือพ่อใหญ่อีก <laughs> มันก็ยัง มิวกี้ ติดพ่อใหญ่คักใส่ได้พี่น้องเอ้ย ติแต่บ่เห็นหน้าแม่นคุ้มให้อุ้มรถ ให้อุ้มติดแอวตลอดรถให้ลงแต่แอวก็บ่ลงอีก บดห้ำแล้วเสียงมันสิดังแฮงได้ ตอนซีละใครแน่ ต่อไพ่มาจากเฮือนคนเลยพี่น้อง คำโคกสีใหญ่เลยห้ำมันอ่อนเด้บ่ต้องบด เครื่องสีขาวน้อยแบบนี้ต้องได้บดห้ำค่ะบ่บดเพราะว่ามันเป็นขี้แกบเด้ มันเป็นขี้แกบก็ต้องได้บด มันก็สิมีข้าวปอกข้าวปลายผสมน้ำอยู่หั่นแหละ เวลาเอาไปเกลือไก่เกลือเป็ดอยู่หน้ากะ เกลือห้ำแน่แล้วก็เกลือข้าวสารแน่ข้าวเปลือกแน่ผสมกันพี่น้อง อ่ามิวกี้ไปสะกุ่นกุ่น ไปลูกไป เอาหนีมันก็บ่หนีเลย สังเฮ็ดคือพ่อใหญ่เด้เนี่ย เอาไม้มาถัง เอาไม้มาแย่ จักหน่อยอาบน้ำให้เพิ่นเนาะ กลางเว้นน่ะเพิ่นนอนมื้อละเทื่อหนึ่งดอกมิวกี้นะเทื่อละน้อย มื้อละน้อยเทื่อเดียว กลางคืนก็นอนเดึกเดึก นอนเดึกตื่นสายเดี๋ยวนี้นะ นอนเดึกคู่มื้อคู่มื้อสี่ทุ่มมื้อใดกันเนาะสี่ทุ่มกว่า แล้วก็ตื่นประมาณเจ็ดโมงแปดโมง ตะเก่าละนอนไว้แล้วก็ตื่นไว้ตอนเช้า นอนเดึกตื่นสายเดี๋ยวนี้นะ โอเคโตบดแล้วนะพี่น้อง ลิ้นตะต้อยแต่แต่ไปแล้วพี่น้องมิวกี้ก็ได้ อย่าไปตากแดดเด้อลูกเด้อ มาพี่ไว้ไว้ไว้ ระวังล้มระวังล้ม เอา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  คนบ่แพ้ขัดจ้องเลย จ้า เออ อีหล่าว่าหยังลูก ตาหวาน ตาหวาน ลูกเหม็น เบิ่ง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  ไม้แก้วมังกรเพชรอ้าวทอดเองไงไรเกิบมา ลูก โอ้ ทอดลูกทิมละเกิบก็ได้จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ป้าลุง พ่อใหญ่บุญทำแล้วเราก็อยากมาแล้วเพิ่นบัดนี้ โอ้มันบีบบ่ได้แล้วรถเก่ามันแข็งแล้วลูกฮะ อันบนสตาร์ทมันได้พี่น้องกดก็บ่ลงแล้วมันแข็งแล้ว รถอีห้างหลายปีละ น้องมาขึ้นรถลิ้น อืมอืม ค่อยนั่งอยู่วัดยังมาแล้วก็คำเพิ่นยังให้พาไปใช้แล้วก็นั่งคำแม่นั่งอยู่แล้วก็ มีแต่ดึงลูกรถเดี๋ยวนี้นะ ลิ้นบ่น้ำอาบบ่น้ำล้างกระโต ตั้งสบายกระโต โอเคพี่น้องเอ้ยพบพรคลิปหน้า อยากเห็นยังซี่ดูอยากไปใส่ ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจให้แม่อุ้มพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้อยากให้อุ้ม สำหรับคลิปนี้ขอโตลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีจ้าปาลุงก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนนะไว้ บ๊ายบายปาลุงบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ่สนใจเลยบัดจะกินหน้าเป็นแท้ๆเอ้ย บัดจะกินทุจ้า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 ว้าวฮะ ป้าป้าป้าแม่อุ้มลงไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง